ทุกคนเชื่อกันไหมว่าพี่ไอรอนเนี่ยสามารถประสานอินเพื่อเรียกสัตว์อัญเชิญมาในเรื่องนารูโตะได้ ไม่เชื่อดิงั้นดูนี่นะ สัตว์อัญเชิญของฉันจะออกมา อ่ะเป็นไง ทุกคนว่าพี่เหมือนนินจาในเรื่องนารูโตะแล้วหรือยัง ฮะ อะไรนะ นี่ยังไม่เหมือนอีกเหรอ สงสัยพี่ต้องไปฝึกวิชานินจาเพิ่มในเกม Free Fire ซะละ จะได้แบบเหมือนกว่านี้ไง เพราะตอนนี้ทางเกม Free Fire มีการ collab กับอนิเมะดังในตำนานอย่างเรื่องนารูโตะอีกครั้ง ที่ต้องบอกเลยว่าอัปเดตรอบนี้มีทั้งกิจกรรมใหม่ skin อาวุธใหม่ และชุดใหม่ๆ มาให้เราได้สะสมกันอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นอิทาจิ มินาโตะ มาดาระ แถมถ้าเข้ามาเล่น Free Fire ตอนนี้จะได้รับชุดโอโรจิมารุฟรีๆด้วยนะ และเกมยังมาพร้อมกับระบบ gameplay ใหม่ที่จะเหมือนพาเราหลุดไปอยู่ในโลกของนินจา ใครที่เป็นสาวกนารูโตะนี่ไม่ควรพลาด รีบมาปลุกจักระในตัวคุณแล้วมาไล่คาถานินจากันในเกม Free Fire เฮ้ยเอาดีอิทาจิอย่างเท่มันหลุดออกมาจากอนิเมะเลยอ่ะ นี่แล้วผมมีชุดมินาโตะด้วยทุกคน นี่โอคาเงะรุ่นที่4ใช่ป่ะรุ่นที่4ป่ะโอ้โห เดี๋ยวเครื่องบินมาอย่างนี้เหรอ เฮ้ยอันนี้มันหมู่บ้านโคโนฮะตอนแบบโดนเพนถล่มป่ะจะมีคนลงเยอะไหมเนี่ยตรงเนี้ยเมืองแบบโคตรเหมือนอนิเมะเลยอ่ะทุกคนไหนๆวงก็จะบีบแล้วขออนุญาตถ่ายรูปตรงนี้ก่อนละกันแอ๊กสักหนึ่งท่าอะไรเงี้ยเอาท่านี้ละกัน อ่านจันทราตรงนี้เลย โอ้โหแล้ว อันนี้มันคืออะไร ว้าว อ๋อ เป็นเครื่องสร้าง item เหรอ ถ้าเรายืนครบคือเราจะได้ของปะเนี่ย อู้มีอาวุธหลายอย่างเลยทุกคน อันนี้คืออะไรคุณนายเหรอ เฮ้ย นี่ไงผมได้เคียวแล้วอ่ะทุกคน <laughs> ก็เนี่ย ไหนขอลองน็อกหน่อยดิ น็อกมันเป็นยังไงอ่ะฮ่อ ว้าว เป็นน็อกอย่างนี้เลย โอ้ my god นี่ไงเจอคู่ต่อสู้แล้ว ขอยัดมงดินนะครับ บึบ ไม่ตายด้วยใครที่แบบอยากเล่นนะครับ พี่ว่ามันสนุกมากๆเลยนะครับ ก็มาเล่นกันได้นะครับในเกม Free Fire นะครับ ก็เล่นได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะ ก็รีบมาเล่นก่อนที่มันจะหมดเวลาใช่